สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Aru nutcha เราอยู่ที่สวนว่ายน้ำสระว่ายน้ำเบญจรงค์นะครับนี่เรามีของเล่นมาด้วยนี่
เป็นที่เป็น
เขาเรียกว่าของเล่นใต้น้ำใช่ไหมพี่ยู ใช่ค่ะนี่เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับให้พี่ยูแกะมาเลยเอามาเล่นกัน
แกะอันนี้ก่อน
นะครับของเล่นเราแกะมาแล้วก็จะมีทุ่นกับห่วงนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันใต้น้ำกันนะครับนี่นะครับ ทุ่นเดี๋ยวผมจะโยนนะครับแล้วให้พี่เจยูก้มเก็บนะฮะเริ่มจากทุ่นก่อนเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูน้องๆเรามาดูกันนะครับ นะครับพี่เจยูย้ำยัง ไปแล้วเดี๋ยวก่อนให้มันจมมาก่อน นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพี่เจยูเก็บทุ่นกันนะครับ 3โอ้โหสุดยอดเหลืออีกอันหนึ่ง โอ้โห ครบแล้วครับ สุดยอดมากเป็นไงครับพี่เจยู
สนุกค่ะ
อารู้ ทำไมครับต่อไปนะครับจะเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห่วงพี่ยูมา พร้อมยังเดี๋ยว ทั้งหมดมี4ห่วงนะครับ ป้าบอยโยนไปแล้วนะครับตอนนี้ ป้าบอยโยนห่วงไปแล้วทั้งหมด4ห่วงอยู่นี้นะครับเดี๋ยวพี่เจยูเก็บห่วงกันนะ3โอ้ไปแล้ว โอ้โหสุดยอดครับ เก่งมากครับครบแล้ว นี่นะครับเบอร์30กับ50เดี๋ยวให้พี่เจยู เก็บนะครับผมนี่ ปุ๊บลงไปแล้วปุ๊บลงไปแล้วลองดูนะครับว่าพี่เจยูจะเก็บได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกัน เบอร์อะไรครับ50ถูกต้องเอาละครับ
เดี๋ยวพี่จะเก็บ
ครับอีกนิดนึง สุดยอด ยอดครับพี่ยูครับครบแล้วโอเคจะให้เลือกระหว่างห่วงวงกลมอย่างละ2แล้วกันทั้งวงกลมกับแท่งให้เลือก แท่งเบอร์30กับห่วงสีเขียว นะแท่งเบอร์30กับห่วงสีเขียวอันนี้มันจะมี50กับห่วงสีฟ้าดูว่าพี่ยูเขาจะโยนยังไงได้อ่ะ1 2ปุ๊บ
ให้เก็บสองอันนะคะ
2อันเฉพาะฮะ30กับสีเขียว1 2 3 ครับใช่หรือไม่30กับสีเขียวไม่ดิวมาแอบไม่ใช่โยนลงไปใหม่สีเขียวถูกต้องเหลือ30เหลือ30ครับ1 2 3ไหนครับไหนถูก ถูกต้องไหม ถูกต้องแล้วโอเค แล้วนะครับว่าวันนี้มาเล่น น้ำที่สระว่ายน้ำเบญจรงค์ก็เป็นครั้งที่2นะครับก็หอมปากหอมคอแค่นี้ละกันนะครับก็วันนี้มีพี่เจยูกับน้อง Aru nutcha นะครับก็แค่นี้ละกันสวัสดีนะครับครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
ลูกบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดี สวัสดีนะครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ